ถูกใจเหล่าทาสทั้งหลายกับรถเข็นน้องหมา hosttail รถเข็นน้องหมา hosttail มาพร้อมฟังก์ชันแบบจัดเต็ม ล้อล็อกได้ไม่เลื่อนไหลหายห่วง หลังคาพร้อมมุ้งป้องกันสิ่งแปลกปลอมและมีสายคล้องปลอกคอป้องกันน้องกระโดดออกจากรถเข็นได้อีกด้วยค่ะ ทำความสะอาดง่ายเพียงแค่ปลดล็อกตัวล็อกด้านข้างรถเข็น และปลดเมจิกเทปรอบคัน แค่นี้ก็นำไปทำความสะอาดตามใจทาสได้แล้ว จัดเก็บง่ายแค่ยกคานล็อกด้านหลังรถเข็นขึ้นแล้วพับได้เลยค่ะ พกพาสะดวกสุดๆ ขนาดและไซส์ถูกใจเหล่าทาสแน่นอน เพราะขนาดไม่ว่าจะกางออกหรือพับจัดเก็บก็สะดวกสุดๆ เพราะกระทัดรัดใช้พื้นที่น้อย มาพร้อมสองสีให้เลือกช็อป น้องคนไหนสายเท่หรือสายหวานก็เหมาะกับทุกสไตล์ เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถเข็นสัตว์เลี้ยง hosttail ถ้าคนไหนสนใจรถเข็นหรือสินค้าสำหรับสัตว์เลี้ยง สามารถสั่งซื้อได้ที่ hosttail Official ได้เลยนะคะ